สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดู การ์ดดาบพิฆาตอสูรที่แถมมากับขนมบิก้า ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ได้มาจากแอป Shopee นะครับ ก็เป็นเบอร์ที่ผมขาดนะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีเบอร์อะไรเนาะ ก็สำหรับในการ์ดนะครับ ก็จะมีเป็นเบอร์บอกนะครับ แล้วก็จะเป็นขอบทองนะ อ่า มีรูปตัวละครนะครับ แล้วก็มีเป็นชื่อตัวละครนะ การ์ดทุกใบจะเป็นแบบวิบวับนะครับ โอเค ก็สำหรับการ์ดนะครับที่ได้มาใบแรกนะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์สิบสองนะ เป็นเนซึโกะนะครับ ใบนี้สวยนะ อ่า แล้วก็ด้านหลังของการ์ดนะครับ ก็จะเป็นบิก้า โมวี่ดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์ อ่า โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเบอร์สิบแปดนะครับ ใบนี้จะเป็นรูปเดียวกันนะครับกับหน้าซองขนมบิก้านะ อ่า เป็นรูปสามคนนะครับ ยืนเท่ๆประมาณนี้นะครับ ใบนี้สวยนะครับ อ่า ผมก็ได้มาสองใบนะครับในคลิปนี้เนาะ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ท่านเพื่อนชอบก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ